อ่ะครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้ามีและก็อีสานบ้านข่อยเองทางแอปฟ้าขบุญมีซีตีพี่น้องผมแอปแดงอีสานบ้านข่อยเองไหว้ที่ของเฮานั่นล่ะ เข้าไปเบิ่งเข้าไปจับเข้าไปเลยไปแช่พี่น้องผมมามาจวดน้ำกันได้หยังกินโกเม็ด
ครับกับมีลาบ
อืม
ขัวไก่ครับผม
หัวไก่ตีสามไปอยู่บ่ตีสามมื้อแลง
โอ้ก็จะไปอยู่ล่ะ
อืมบ่ลืมตัวอีกแม่นบ่
เข้าใจครับผม
อืม แล้วก็พ่อใหญ่สอ อาจารย์บุญสอเหี่ยวยางแล้วก็น้องหมอป่าของเฮาน้องคำตุย อืมหนุ่มฝก หนุ่มฝกกับน้าปอง เคยกาฬสินธุ์ที่อ่าลาบงัวฟักแล้วก็ใส่ถุงมือขยิ้มขย่ำนั่นล่ะพี่น้อง อืมก้อยบักนาว
หมอหวยหา
อืม จัดไปแล้วก็หมอคนสวยหันหน้างามๆมาดู ดาวติ๊กต็อก อืมดาวติ๊กต็อกติดต่อได้พี่น้อง ค่าดองแพงอยู่บ่เจ้าหมอติ๊ก
บ่แพงดอก
หัวเห็นข่อยตอนแม่อ้าย
โอ้ยคนละฮัก
แพงละเนาะว่า
แพงแล้วเนาะ
สิมาว่าบ่แพงบ่ได้เด้
อืมแพงก็ตามตามไว้แล้วก็นางเอกของช่อง น้องปอย วายกะงาม อืม นุ่มฟุก ครับตาแดงโกเมียดพอยี่สอสนองอาจารย์บุญน้องคำตุย แล้วก็ขาดบ่ได้เจ้าของเรา คุณยายก็ปิดหน้าปิดตาคือหยังนี่ตัวบ่อยากให้ทาย ลูกเคยลูกเคยทายบ่ได้เด้ อืม เอาไป ขอเขาไม่เท่าไว้ห้าสิบสอบสิไปขายพื้นจักสีให้บ่ให้พี่น้องผม
ขายแล้วบ่เขาขึ้นเรา
หืม
ก็ขาดมากแล้วมาอีก
<laughs> จัดเลย เอาสิไปใส่สิเมียเราสมบัติ ใจเย็นๆเดี๋ยวเฝ้าครับอ่าเดี๋ยวนำไปเฮียนก็ได้คันฟังฟ้าอ่ะ ไปอันดาเดี๋ยวบ้ามีไปหาอยู่เฮียนเด้อแป๊บเดียวอืมเดี๋ยวบ้ามีไปหาอยู่เฮียนครับนะปองเอา อิ่มแล้วบ่เป็นหยัง กับทีมงานเฮากินข้าวแซ่บๆคันบ่กินน้ำเลยก็บ่ได้ดอกพี่น้องต้องกินน้ำ อืมไปจวดจัดไป
มันสิมีอะไร
อืม
ยิ้มเขาอีกวันหนึ่ง
อืมอ่ะเอารองเท้า มา
ตั้มซ้อนกันบ่นี่
เออครับเอาเลยเป็นหมูเป็นเนื้อเป็นไก่ คันเฮากินข้าวมันต้องเป็นข้าวโพๆจักหน่อยล่ะกะแนะนำให้เป็นข้าวเย็น ล่ะกะมือย่าล้างแบบบ้าวมีนี่ให้ให้มันมีความติดมือเหนียวเหนียวได้รูปได้ไล่ความเข้มความนัวของเขามันก็จะติดมานำพี่น้องอืม
ครับผม
เป็นหยังไง
นี่แหละ
ยายพ่อได้มาอุ้มเขาหน่อยเนี่ย
ว่าลูกเคยเว้าใส่เดียนมันบ่ได้เว้าใส่กันโอ้ยเข้าใจผิด เข้าใจผิด
มันก็ยังไง
บักแตงบ่น้องปอยด่างไง
ยังไม่ดักไงบ่
บักแตงบ่
งาม
ก็อยู่นี่อยู่มันหนา
เอาที่ผมครับครับผม
มันอยู่หูล้ามึงอยู่อุ่นท่านก็ว่าไว้เนาะยากทุกคน
แต่มาปล่อยแล้วกันอยู่จอเด้
เดี๋ยวถ้าเราพวกเพิ่น
ตายเลย
เอามาได้ใส่ลูก
นี่นี่นี่นาทีกว้างป่า
ปาด
แต่มันเสียรักตัวนี้
อืมอืม
ปลาซิวตัวนี้
อยากกินหยังบอก
พอดีเห็นพี่น้องครับ
เฮ็ดงานอยู่เมียก็กินแซ่บๆตัว
วัน
มันไม่ได้คอยเป็นเมียเพราะคอยเป็น
บ่วันเกิดดอกมีความสุขครับผม
อืม มื้ออื่นก็ดึก
เงินวันลอยกระทง
มื้ออื่น หมอปลากินลาบงัวดิ
จุเล่นอะไรนี่
จัดให้
ครับผมจัดให้
อืม ครับ
ไว้อยู่แน่ก็ได้
ไปซื้อไอ้นี่ดอกนะ
อื
บ่ว่าลูกพี่บ่ยาก
ม อยากไล่กระทงจะร้องไล่กระทงได้ไหม
เออหลับงัวเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
ลูกสาวคนเดียวผู้งามผู้
บ่ได้ลวกเลยเด้อ
ครับพี่น้องผู้งาม
หาย
คนสวย
ลาบอันนี้ลาบหยังน้องปอย
ว่า
โอ้เป็นตอนบางๆใหญ่ๆแบบนี้แม่ฟิวลาบหมูมันยังแม่นนี่ ดึกแก้วขมบ่แก้วขมอยู่บ่นี่
จักน้องควานมาฮึบ
จะตีก็ใส่
ฮึบฮึบบอกกันยังก่อนเรื่อง
นั่นนี่นั่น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 ให้เอาไปตัด
โอ้ย อันนี้มันหนุ่มบ่กล้ากิน
กินวะ
ที่ลาจังกิน
บุกอยู่อืม
มันหนุ่ม
นุ่มบ่
อีหยัง
มันนุ่มแสดงว่ามัน มันสุกบ่เต็มที่
อืม
บ่แล้ว นี่เด้
ตอนน้อยๆคุณหมอบ่ฮู้บ้ามีป้อนหมูดิบตลอดนั่นล่ะ
อี
ใหญ่ขึ้นมาเท่าคู่มื้อนี่
อีหลีว่ะ
กี่แห่งมักกลัวมัว
ย่ำย่ำอุ้มกับคาบแอวคาบคาบแอวแบบนี้นะก็อุ้มไปไปหน้าน้ำกันอืม
บอกให้ข่อยผู้ให้ค่ะ
อืม
บ้านหมูดิบบ่เนี่ย
ผู้ได้ว่าอย่าง
บ้านหมูดิบอยู่ยาวเนี่ยตะกี้
ผู้ได้ว่าอย่าง
โอ้ข่อยบ่กินเด้อ
อืม
ข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยบ่กินดอก
ผู้ได้ว่าทางเหรอผู้ว่า
อืม
บ่อีหลาว่าผู้หายผู้งามผู้มัว
อืม
น้ำข้าวบ่มีครับผม
ขาหมู แล้วจุตับดิบป้อนหมูนั่นแหละพี่น้อง
โอเคแน่ เป็นของเขาจริง
แก้วของมาให้
เอานุ่มฟูอิ่มทั้งหมดนี่
กินเนี่ย
มันสร้างบาท
ครับบ่ปลุกบ่กินบ่หลาย
ไล่สดจักจะม่วงแล้ว ช่องทางการติดต่อของตอกตอกทางไหนซื้อหยัง
คืออย่างวะติ๊กพิมพ์ไปเลย
ว้าว
T I K
ติ๊ก T I K ตอกตอกได้พี่น้องเด้อตอกตอกหรือว่าที่ที่ของเฮาพิมพ์เข้าไป
ข้าใจมาก
เพิ่นถือว่าเป็นเน็ตไอดอลผู้หนึ่งอยู่ที่สมา สมาชิกเพิ่นความที่พ่อแสนล่ะ อืมเข้าไปเบิ่งฝากนี่เด้อครับเด้อคุณหมอจิกเข้าไปเบิ่ง ช่องทางอ่า เอฟ บี เฮาก็มีเห็นบ่แอปป้า
มีอยู่แต่ว่าแพง
แอป แอปป้าสุปานี่ในจิตเข้าไปเบิ่งโลดบอกเราวาบเข้าไปเลย
เจ็ดน้ำสุกุลเจ็ด
อืม
ไปเบิ่งยังในเห็ดยังขี้เบียร์นะไม่เห็นเลย
บอครับผม
อยู่หันเอานะไม่เห็น
<laughs> เอาผู้อยู่เขาอยู่ไกลไอ้หมอปลาก็ว่าไว้ว่า
อยู่หันเลย
อืมผู้เขาอยู่ไกลผู้เขาอยู่ไกลเตี้ยเขาอยากพอ
ปลาเนาะ
ผู้ใดผัด
เออบ้ามี
ตุ้ยพันหลายบ่
เอามีบ่
ขัวงัวพี่น้อง
ครับ ทุกคน
อีสานบ้านใครนี่ขัวงัวสู้กินบ่กินจังได
คุณพ่อถนองครับผม
อืม
โคมีตังกินครับ
อ๋อไปแล้ว
นี่ขัวดูคางงัวพี่น้องขัวดูก้อนงัวนี่
ผม ยังกับตังเพิ่นนะ
เอาพัดพัดหลายบ่เดี๋ยวไปให้อาตอม
ยังบ่
แต่ว่าถ้าบ่ย่างก็บ่เป็นหยัง
เป็นบ่เบิ่งผู้อยู่ก็ได้อยากจะ
ทำไม
อยากให้เพิ่นเลี้ยวง่ายกับ ค่ะจะเฮ็ด
นี่ก็มีที่มันนี่เยอะ
โทษครับเพิ่นเฮ็ดโทษ
โอ้สมผักเสียนเริ่มกินพี่น้อง
โอ้ยใส่ครับพี่น้องครับผม มักกะบ่สมพอเสีย
ไอ้ใส่ใหญ่คัก
เอากล้วยไปให้อีเดี๋ยวให้พี่อีนำจังหน่อย
บ่จักแล้ว
ๆผมว่าสิกิน
มันมีไฟฟ้าใส่ไหม
แซ่บบ่ซั่น
เจ้าไป
บ่จัก
มาเนี่ย
เสื้อ
น้ำ
กินแล้วมั่ว
เอากะแต่กี้ก็
ครับผม
อุ้มคาบแอวไปเด็กน้อยสิฮู้เลี้ยงบ่พี่น้องขี้ข้านเวลาบ่มีฟ้าวเฮ็ดหน้าเฮ็ดในรีบจุตับดิบหมู่นั่นแล้ว
เออเขาบ่กินหวงเดียบมาหาใส่ใหญ่ข่อย
ป้อน
บ่จักบ่ใส่
ว่าเจ้าป้อนเข้าปากยำบับบับรวดตัวเด็กน้อยสิฮู้เลี้ยงบ่
อันนี้ก็ไปเสื้อเขาเจ้า
บ่จักเดี๋ยวกินเนื้อเท่านี้นะครับผม
อืม ก็บาปเลยครับ
เพิ่นปูเพิ่นป่ากินไปครับผม จะเฮ็ดแบบไหนปลาไหลเยียนเพิ่นว่าเนาะ
มาพี่น้องผม มากินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วย
ก็หอมดี
กินกล้วยห่วมหวีกินปีห่วมกาบอาบอิหยังกับพวกอาบน้ำห่วมว่างดิมันว่าบ่ <laughs> อาจารย์ร้านเยียวยางไหนนี่บ่
กินกล้วยกินกล้วยห่วมหวี
อืม
รวมผ้า
กินปีห่วมกาบ
เออบ่จักของว่า
อาบน้ำห่วมว่าง
อืมว่า บ่เขียน
กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมโอ้ยบ้ามีไปงาน
พี่ทำอะไรคะ
บ้ามีไปงานคนตายนี่บ่ไปงานเกินจำได้ของผู้กวางศิษย์เพิ่นว่า
ทำเมนูอะไร อ๋ออ๋อ
เข้าใจครับผมเมื่อว่าไปครับผม
กินข้าว
แซ่บ
อืม
เรามึงครับผม
มาพี่น้องผมจุ
เออเนาะ
ว่า
จุลงไปพี่น้อง
เมื่อคืนเมื่อคืนนอนยังไง
จวด
ทำไมคนไม่ได้กิน
ว่าจัก
มันสดอยู่กินเนี่ย
ชัดเจนอยู่ครับผม action
แค่กันไหน
ไม่เอา
นั่น
ว่า action นั่นแสดงหนัง
ยิ้มมาลง
ยุ่งกัดน่ะติ
เมื่อแล้วพี่น้องครับผม
กัดผู้อื่นบ่มันคือกัดต่อข่อยบ่
นั่นพี่น้องครับผม
นี่นี่พอใกล้ไป
คนลุงแม่ป้า
หัวง่วงครับ
หัว
หัวง่วงดินี่
ว่างัวครับผม
ว่าเป็นไก่ว่าเป็นไก่
หัวดูง่วง ดูดูดูติดลิ้นติดมันติดเนื้อ
เมื่อเงินบ่กินข้าวแล้วเด้อ
ครับ
อืม
อิ่มแล้ว
เจนพี่น้องครับผม
อืม อืม
ฮักฮักฮัก
อืม
อืม
พี่น้องทั้งผู้
อืม
ตอนแม่สบาย
ทั้งยาผู้เราพ่อบ้านพูดเราก็
อืม
ทำแกง
ทำนี่ละ
อาจารย์สอพี่น้องผม
ครับผม
ถูกไหมคะ
อืม
พี่น้องสอ
ทีมงานนี่พ่อขายได้เทียดอกไปใช้ก็ดีเกิน
แม่นครับผม
ไม่แต่ว่าทาย
เดี๋ยวว่า
ไปใช้ก็ดีเบิ้ลเนาะครับเนาะ
เออเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าแถวได้เห็นแบบดีที่ผู้เฒ่า
คือวัน
อืมยังครับแม่นแม่น
อยู่ตำบล
กลุ่มหมู่สองได้ข่อยนอนอยู่ป่ากล้วยผู้เดียวมันหันสองปีเนาะ
นี่อย่างก่อน
แม่น
ถ้ามีผู้นี้พวกผู้นี้เขาอยู่บ่ได้ที่ของหันกัน
แม่นครับแม่นแม่นเฮาทีมงานเดียวกันเนาะ
เอาทุกกระตอบอยู่หันนี่เพิ่นเพิ่นนี่เพิ่นเบิ่งข่อย
ในตำบล
ครับแล้วพอน้องพอถอดน้องครับผม
อยู่หัน มีผู้นี้เพิ่นไว้คุมข่อยนี่อยู่หันหมู่สอง
อืม
ใช่ค่ะอ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวน้องจะกลับบ้านแล้วนะ
นี่แหละ มีผู้เอียกอากมันนี่ก็ได้เขานอนอยู่หันว่าหั่นนะพ่อนุ่ม
แซ่บอันนี้เด้นี่
ขนาดข่อยนอนอยู่หัน
บ้ามีว่าแซ่บเห็นบ่ปูดองปูดอง
สามเดือนมาสั่นพ่อนุ่ม
ครับพี่
สองปี
แล้วก็
น้องครับผม
ใจเย็นนอนยังไม่มี
ตอนปลาแดกบ่มีบ่เป็นหยัง
มีผู้นี้เพิ่นไว้คนนี้คุมหมู่สองไว้อยู่บ่ได้แม่อยู่เฮ้ย
อ้าว
ร่างเบิ่งคุมนั่น
ครับผมพี่น้องครับผมบ่มีครับผม
ไปไหนวะไปว่าแต่บัตรยายานี่แหละ
บ่มีครับผม
ไปกี้ไปมา
ไปยังบ่จักครับผม
เออ
แล้วก็พี่น้อง
กลุ่มนี้มันมีคนยายาที่กลุ่มหนึ่งมาอะไรกันเลย
หอยแดงหอยแดง
เข้ามาทายเขา
ที่เขาที่แมว
มีรถกลุ่มนี้
มาพี่น้องเขาแรงหุ่นอีเกิง มืออื่นลอยก็ท่วงครับมือนี้บ้านเดียวได้น้องปอย
วันที่ยัง
เลยกระทงมือ
สิบสี่
พอเยอะ
จังจังมือจังเป็นเนี่ย
บ่เหลือวันพฤหัส
มื้ออื่นสิบห้ามื้ออื่นลอยกระทงนะครับเนาะเอาแสดงว่าคลิปนี้บ้ามี
รับออเดอร์กระทง
พฤหัสบ่
แล้วบ่เลิกกระทงเฮ็ดเองบ่
มื้ออื่น
ทำเอง
ว่า
รับจ้างไปลอยกระทงพร้อม
ฝีมือครับผม
ตั้งแต่หูจักน้องมาสามสี่สิบปีบ่เคยเห็นเฮ็ดกระทงจักเที่ย
บ่ว่าครับ อย่า
เฮ็ดงานแล้ว
อืม
บ่เร็วบ่
อืม
เอาผักสลัดมาเห็ด
ธรรมดา ห้ามฟ้องห้าม
อืม
บังคลิปมาแล้ว
อีหลาบ่มีหยังอีหลา
เบิ่งคลิปมาแล้วอีกต่างหาก
แม่
ว่า
อืมจัดไปจวด
อีหลาเฮ็ด
รับออเดอร์กระทงนะคะรับ
เฮ็ด
ดูก
จำนวนจำกัด
อย่าขาย
ดูกขางัวดูกอ่อนงัวแล้วก็ติดตีนบ้ามี
พร้อม รับแค่สองอัน
เคี่ยว เคี่ยวจนเปื่อยอ่ะ
เฮ็ดเพียพี่น้องครับผม
อืม
อีหลา
กรุบกรับกรุบกรับพี่น้องผม
เฮ็ดซื่อ
หอมยี่ห้อบ้ามีกินเครื่องต้องถึงแล้วก็รสชาติต้องได้พี่น้อง
ว่าครับผมครับผม
เจมาแม่
อีหลากินบ่กินกินพอกินได้แต่ว่าเฮ็ดกระทง กินโกโก้งามๆ
กระทงกับกี่ร้อยเลยบอส
แต่ว่าผู้ถามว่าปลา กินหลายกินแก้ว
ถ้าประกวดนั่งเข้ามาก่อน
มือไหนมือขึ้นบ่มืออื่นบ่
แล้วกระทงครับผม
อืมเพื่อประต่อ
เอ้า
ไปนั่นรวด
คุณหมอได้ประกวดของเขาอยู่บ่
อย่าว่าเพิ่นอย่าถามว่าเฮา
ถ้าประกวดก็เรียกตนผู้อื่นก็เลยบ่ลงค่ะ
นั่น
อย่าลืมว่าเบิดตำบลนี่ เอฟ ซี บ้ามีหลายหลายเด้
ให้ลุ้นนะพี่น้องว่าผู้ใดสิ
แล้ว
อืม
เป็นอันนางนพมาศ
ก็ครูแยงคุณหมอก็คงจะมี
อืม
น้องปอยประกวดอยู่บ่
อืมไปน้องสร้างหาลุ้นเลยพี่น้อง
ตระกูลเฮาเราบ่ประกวดเพราะว่าถ้าเราประกวดคนอื่นจะไม่ได้เกิดเลย
บ่บอก
ได้เสียง
อือหือ
อืม
บ่ท่านบอกดอกว่าอยู่ที่ไหน
เบ้าหยอกค่ะ
ครับ
อร่อยไหม
บุญครับ
เบ้าหยอกความสวยบ่ถึง
บัดดังสร้างสีส่งคนนี้เขาประกวดผู้อื่นอย่าเหยียมพี่น้อง
ครับ
มาไล่บ้ามีทุ่มบ่อันเป็นล้าน
นี่
แต่คันนับมาไล่บ่อีสานบ้านเขาหนุ่ยได้ที่หนึ่ง
รถ
แต่อาจารย์บุญผู้เดียวก็สองหมื่นห้าหรอ
ความสามารถพิเศษคือหยัง
อืม
คนสวยเนาะ
อืม
ตามแม่นกินเบียร์กับเหล้าใส่กันได้
บ่เกี่ยว
เออใช่
คนสวย
พอเท่าอีกห้าหมื่น
สามารถพิเศษ
ก็เป็นเจ็ดหมื่นห้าแล้วพี่น้องมาไล่ซื่อๆ
จัก นั่งนั่งนั่งฟ้า
สามารถกินเหล้าแล้วก็กินเบียร์ตามได้
ลอยกระทง
<laughs>
เอาอยู่บ่
กินเหล้าเบียร์น้ำตาม
บ่จัก
กินโซจูเบียร์ตาม
ถามว่าอีหลา
อืม
เอาสิล่ะ
นั่งงาม
อ่า
ความสามารถพิเศษ
คนสวยงาม
เขาก็กินลาบผู้เดียวเบิดถ้วยหนึ่ง
ตำบักแตงไปยังไงอ่ะ
บ่บ่ว่ากินรสอีหลา
อืม
แซ่บอยู่บ่ผู้ใดเบิด
แซ่บ มันจะว่าทาง
ตำแตงโคตรแซ่บ
ว่า
ใส่สูตรหลายเลยบุ
ลาบผู้เดียวเบิดถ้วยหนึ่งเลย
ทางเดียวคนกินแซ่บเนาะ
มันเอาอีกเดี๋ยวเต้เพราะยังยามันบ่เบิด
ญาติเฮง
บ่ยุ่งกันห่อ
โอ้ญาติเฮงก็ได้ยุ่ง
สีม่วง
คอยหลาเก่ง
กินกะ
ที่ดาวผู้ให้
สิไปน้ำห้อง
บ่เหลียว
ไปซ้าย
ให้เราซ่อนเนาะ
เดี๋ยวกินเขาเขียวเป็นนี่จะจมนี่
จะไปทำกับข้าว
เอา
ย่าม
บ่กิน
จมจัง
มาผ้ามากินน้ำแซ่บๆแล้วไม่
จมผู้ใดวะ
บ่กิน
จมนี่
อืม
มึงมากินจังเลย
ถ้าซื้อสินว่าไปให้มันยังไม่ได้จมยังแบบ
บ่จัก
อืม
ยังจมนี่
อืม
มักว่า
กินบ่ได้
ย่ามกินแซ่บๆไม่ได้จมบัด
แล้วก็
แม่น
อืมซื้อสินว่าไปลาดผู้กินไม่ได้จมก็เรา
บ่ว่า
อยากกินน้ำดีๆหน่อยนะแซ่บๆ
เกี่ยวบ่หยังครับผม
ครับ
เจ้ากินได้นะ
ตัดคลิปได้นี่เลยครับ
ครับ
เจ้ากินแล้วบ่
บ่บ่แพงกินดิกินน้ำดีกิน
แล้ว
บ่
คนว่าอีหลาบ่งามเนาะ
เจ้าจะว่านะย่ามกินได้กินกินลงไป
ผู้ใดว่าอีหลาบ่งาม
มีกำลังดิกินแต่เราอย่างเดียว
งามกว่าหมู่
เออมีความรู้ในการหรอ
ว่ากินเขาว่ากิน
สงสัย
บ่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 
อืม
หม้อข้าวเหนียวแล้ว
ว่าจะจะดิน
สิไปอะไรพวกพันธคำความก็ทำอะไรดี
ผู้งาม
ไปกินแล้วก็จุกับแจ่มไม่ได้ไป
แล้วแต่ผู้เจ้า
อืมเส้นดาด
ผสมผักเสียนมาซิมนะจะขับ
บ่จะว่านะ
เอาเอามาทาง
บ่ว่าอีหลาจมบ่เสียอีหลา
ผุนผุนยับถวยผุนมาทางไอ้ตุ้ย
เขาจุเส้นหัวไปแล้วไปได้มา
กินรสบ่หยังก็ละกินงัว
กระเทยยับถวยผุนมาทางไอ้
ส้มผักเสียนผัก
อันนี้จริงว่า
ตุ้ย
เสียนภาษาไทยก็แปลว่า
เอ้ยเอ้ย
อืมกันบ่เบิกกระแส
หยัง
เอ้ย
ตู้ไว้
อยากอย่างเดียว
เอื้อนเอื้อนกับแปรรวม
มักแต่กินงัว
ตัดตัดกะเพรา
ว่า
กินเมื่อไรกินเมื่อไรครับมันหลายบวชไหมสิเอาไว้ตรงไหน
บ่แพง
เรื่องข้าวผัดแซ่บบ่เฟรม
บ่จัก ให้คลิปดิบ่ให้คลิป
แล้ว
ใส่กล้องเอา
โอ
อืม
ก็ได้
เคบ่
กล้อง
แม่นใส่
โอ
อืม
กล้องเมียลองดื้อ
เคบ่ เดี๋ยวอยากกิน
หมอปลาตอนนี้ไหม
ไม่นางสด
ถ้าเฟรมบ่
เอาตับ
เนี่ยพอกันเยอะ
กินสิให้ไอ้ปอมกินเด้
อันดาเด้
บ่ให้ทุกคนล่ะ
เอาตอนมากินบักหัวงัว
ให้บ้ายีเด้อเพราะกล้วยไว้เราก็นำไปเราสองครั้งอยู่ไหม
มันเป็นเนื้อ
ว่าผู้อื่นถามว่า
ไฟเขาสิลงอยู่นี่
อืม
เดี๋ยวเขาสิลากก็มาจะเบิ่งได้จังน้อยสิมี
บ่จัก ครับ
ฮอดสนามบอล
ไปเลย
บ่เสีย
นี่หันบ่
ว่า
นี่
ผู้ใด
ไว้ให้นางไว้ไม่เราเดี๋ยวจะไม่มีเด้ค่อยเอาโทรทัศน์ลงมาให้เราดินั่น
ว่าผู้ใดล่ะ
อืม
นี่บ่เรื่องมันติดไฟล่ะ
บอกมันเอ๊ะอาจารย์ให้นำเนี่ยเป็นหยังให้ให้กูนั่งเบิ่งกู
บอกมาเลย
เยอะปากเยอะ
กู
นั่งเลย
ปากเดี๋ยวเฮ็ดให้มันเลือดอัดหลอดจังไดให้มันเลือดอัดหลอดลากข้างผมลงมาว่านี่
เฮ็ดยังไง
ทุบไปส่งเขาเนี่ย
ว่า
เพราะว่าหมู่นี่มันรวยกว่าเบิ่งแล้วนี่มันรวยกว่า
ว่าไปรวด
มันรวยแล้วมันอย่างนั้นน่ะเป็นอย่างนั้น
อีหยังเอียงกับผู้สาวข่อยผู้นั่งอยู่ข่อยคือ
กินให้มันอิ่มซะก่อนจั่งไปหมอ
เดี๋ยวลากมาทางวิไล
ว่า
เขากินบ่ถ้วยหนึงแล้วหน่วยเขาบ่สามารถแล้ว
นะ ลากมาทางวิไลหรอลากมาทางวิไล
กินอีก
ครับ
ทางนี้มันรวยทางนี้มัน
อืม
ครับ
ทางโค้งมันรวยกว่า
ครับเข้าใจครับผมโอเค
จักบ่ได้เส้นสายได้ผมจักบ่แล้วจักบ่แล้ว
ไปเลย
ลากมาทางวิไลลากมามัน
ก็บ่หรอก
เริ่มใจสิไปลองสุด
ยิงมาหลอดกินแม่ได้ไรหลอด
ไปไปเป็น
อีหยังก็
ลองเข้าไปอยู่
ว่าคนบ่อยาก คนอยาก คนอยากคนกิน
ฮะอีหยัง
ยังเจ็บยังขวดพวกเราได้เพื่อน
นี่เราว่าสิไปเป็นหมู่แต่ว่าน้อง
อืม
ตัวเดียวต่างๆของยัง
นักศึกษาสิไปไปลอง
อืม
มันเล่นใต้หัวใจหลังวันเบียร์
สุดอยู่ร้าน
ครับ
จะว่าว่าสมัย
เอาอยู่ดีบอ
ครับ
กินไปแนวว่าเขาก็หูว่างในเขาดอก
เป็นหนังสือ
ขอโทษ
วันงานกีฬาหน่วยงาน
เอาซ้ำนี่เอาซ้ำนี่หมอเตี้ยครับ
ไปหาเฟื่อน
แล้วแต่เพิ่นครับผม
บ่ได้ว่า
ไปแล้ว
ครับ action ครับผม
บ่ได้แดงเนี่ยแดงมีความอดทนก็โควิดได้ครับแถว
แม่นครับผม พี่น้องครับผม
เฟรมสวัสดีครับหน่อย
เป็นเจ้าโมง
โอ้ย ทราบไอ้ลาดหัวเนาะไป ว่าถั่วอยู่ โอ้ย
เอาไปยังไงยัง
อืมไว้ครับ
นะ
ว่า
นี่นางอิ่มแล้ว
มุ้ยไปใส่เหรอ
เฮ็ดให้เบิ่งเจ้าบาทเนี่ย เอาแอคชั่น มิดโคมิดเจ้าบ่ เดี๋ยวแสดงให้เบิ่ง ครับผม
จุจุอันนี้จุงัวพี่น้องจุงัว
ครับผม ครับผมพี่น้องครับผม
อืม
บ่มีทาง
จุซีนงัวแซ่บ
แล้วนะคะ
บ่จักครับผมแซ่บครับผม
ๆทีมงานเฮาต้องจัดพี่น้อง
รีบไปหมดแล้ว
ครับ เอาเป็นทอดครับผม
เข้าสุด
ต้องคือว่าสิไปลองวันจันทร์
ที่อยากว่า
เรามา
แล้วก็มีท่อมจาก
แจ๋ว
อาไปนอน
ที่ปอบ
น้องไล่เบิ่ง
น้ำไปพี่มา
ว่าจะกินว่าพี่ปอบหยังกระซัง
อืม
ที่เหลียดทำบ่
พี่กินข้าวหรือยัง
เนื้อน่องไล่ อีสานบ้านไข่นุ่ยจวดมาให้นี่
จัดให้ครับผม
อืม
บ่ว่าดิเขาบ่คิดว่าดิก็อยากกินเหมือน
อืม
แอคชั่น
อืม
ของดิบๆพร้อมกินครับผม
เอาลงเอากับพี่
กินซีนกูมือ เอฟ ซี ถามบะ ก็บ่เบื่อครับเบื่อก็จังซี่จังได๋เนาะแนวมัก
ว่ากระดูกใส่ถุง
โคตรจิต ความอยาก
ฮัลโหลพูดอะไร
เอาสัตว์ปลา
กระดูกที่หนูกินแล้ว
เอาสัตว์
เนี่ยเขาไปคนนี้ต้องตัว
โอ้ยเดี๋ยวไปบอก
เก็บแล้ว
เอ้า
บ่เลี้ยวอยู่นี่เดียวเขาเขาจะหา
เออเอ้า
มันอยู่นี่อยู่นี่นะฮะ
ว่าแอคชั่น ว่า
นี่นี่มาแฟกมันกินบ่ได้
ฟังชื่อใส่
มากินบ่มากินยัง
มันกินกับลูกบ่ได้บอกแบบ
กินขนมปังบ่
บ่กิน
ถามบ้านตับ
ข้องไก่แล้วมาฝักอ๋อมันหยำมันบ่หยำกับลูกนะ
เขาไปเจียหันหนึ่งอยู่นั่นมาอยู่
บ่จัก บ่จัก
อืม
ทำถามผู้อื่นครับผมถามแอคชั่นโอเค
ขนาดมัน
นี่เนื้องัวครับผมตับงัวไงตอน
กิน
อาบ
ยังไง
กินกินกิน
น้ำแล้วกลับไปกินที่บ้านแล้วนี่เนาะ
อยากมากินสร้างกินได้
โอเคไหม
ครับตัวย่ำอยากครับผม
จะจม
น้ำพอป่ะคุณพ่อ
จำเนี่ยแล้วพามากินนี่หน่อยดีให้น่ากินอย่างมันนี่
พออยู่ อยู่เที่ยงหน้า
กิน ดูว่าเรียกกินเนี่ยกินเนี่ย
ขอใช้ท่านพ่อเดียวแสดงนาง
อันนี้ล้มปลาล้มข้าวข่อยว่าได้ว่าเบี้ยมาตายกินมาเลย
ผู้แสดงนางหูยังเจ้าความ
อืมนี่ไป
เอามาพี่ครับ
เขาไว้ฉันคือแสดง
เดี๋ยวถุงไอ้ใช่ครับครับขอบคุณครับ
อืม
ถ้าว่า
ไม่ใช่นี้ก็ได้
อืมอยากกิน
เขายังเขาอยากเห็นเขาเจ็บ ผ้าข้อที่ดีที่สุด เก่งบ่เก่ง
ช่วงเที่ยงมื้ออื่นจะเช้าบ่มื้ออื่น
ครับครับ
บ่จักจังอยาก
เทใส่แล้ววะกระเทตา
ไปออกแนว
โอ้ยอยากยังสั่ง
จับเนี่ย โอ้ยคักกันเนาะไปออกแนวจับเนี่ย
พิชิบพ่อ
นี่
เดี๋ยวไปกินอยู่สถานการณ์ไปเลยถ้าเพิ่นตีหาตีหาเพิ่นมาเขา ได้ไหมไม่เขาซอยกินเลยนะ
หลายบานนี้ท่านได้ทำ
ไปเอาหันเลยเหรอเอาเชียงค่อยเอาหันเลย
ครับ แม่แม่
ตรงพักเสียงแสบปะ
นี่สอนคุยเฮ็ดเฮียใช้น้ำแข้งป่า
อ่อนปะ
เบาเสียบ่จัก
อืมมากินอยู่
เพราะว่าผู้อื่น ผู้แสดง
ว่าไม่หยำเลย
อืม
บ่จัก
นี่เหรอ
มันพออยู่
กินบ่จัก
มันพออยู่อ่ะ
บ่บ่
จัดเลยเอาเลย
อืม
ว่า
น้องไปบ่
มากินอ่ะ อืมมาเลย
เอาเฮ็ด
บ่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 
เฮ็ด
ให้น้องไปผู้เดียว
อืม
กินข้าวบ่ได้กินหญ้า
แซ่บบ่สั่น
อืมไปเลยดีเอาจัดไปเอากันบ่เสีย
เฮ็ดเลย เจ้าดังนี่บัดเนาะ จะอายอายเฮ็ดหยังเออ
ไปอีหลีบ่
พอ
อืม
แซ่บบ่บ่แซ่บ
เอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องผมอีพีนี้ถ้ามีกินข้าวแรกน้องกันพี่น้องผมขนเข่าขึ้นเหล้านั่นเขานั่นรถนั่นเหล้าพี่น้องบ้านนี้ก็แพทย์มานี่ก็เป็น อีเกืองงามๆอื่นร้อยกระทง ขอบคุณน้องปอยที่มาซอยขอบคุณโกมีที่มาซอยขอบคุณน้องตุ้ยหรือว่าน้องหมอปลาเฮาที่มาซอยแล้วก็น้องฟุกอ่าคุณหมอติ๊ก
นี่นี่บุญ
อ่าพ่อใหญ่สอสนอง แล้วก็อาจารย์บุญสอเหี่ยวยางพี่น้องผมทุกคนมีฉายากามามีกับทีมงานของเฮาเหนียวแน่น บ่มีเปลี่ยนแปลงขอบคุณครับสวัสดีครับ
เปิดไปส่งเราไปเป็นเสือปะ
อืม
อือฮึ
มาติดกันนะบอกกีฬาบ่ว่า